สวัสดีค่ะ ชื่ออรุณยุภารื่นรมวารีนะคะ ตอนนี้ได้เข้ามาเรียนที่สถาบันสักคิ้ว Eyebrow Studio Academy ค่ะ สาขาพัทยา ตอนนี้เข้ามาเรียนได้สองสัปดาห์แล้วค่ะ ความประทับใจครั้งแรกที่เข้ามาเรียนก็คือตั้งแต่ตอนสมัครเลยนะคะ เอ่อ ก็คุณครูก็มีความเป็นกันเองค่ะ น่ารัก แล้วก็หลังจากนั้นเราเข้าไปเรียนก็เพื่อนร่วมห้องก็น่ารักให้การช่วยเหลือการต้อนรับเป็นอย่างดีเป็นกันเองน่ารักมากค่ะ ก็ ทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนที่นี่ล่ะคะ ก็คือว่าตัวเองอะค่ะมีความชื่นชอบในเรื่องของการ เอ่อความงดงามของคิ้วค่ะ ก็ชอบมาก เพราะว่าตัวเองไม่มีคิ้วเลยค่ะ ก็เลยหัดเขียนหัดกันคิ้ว แต่เราอะค่ะก็อยากได้ความรู้เพิ่มเติมหรือ เขาเรียกว่าไงต่อยอด อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมค่ะจากสิ่งที่เป็นอยู่ ก็เลยทำการค้นหาค่ะจากอินเทอร์เน็ต ทีนี้ก็ได้เจอสถาบันที่ถูกใจ แล้วก็ได้รับรองในเรื่องของมาตรฐาน ก็ สำหรับเพื่อนๆหรือพี่ๆที่กำลังตัดสินใจอยู่หรือกำลังมองหา สถานที่เรียนต่างๆเนี่ยค่ะ ก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่สักคิ้วอย่างเดียวค่ะ ก็จะมีเพ้นเล็บ มีนวด มีสปา ครบวงจรเลยค่ะ แล้วก็มีใบรับรองให้เราด้วย ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถทำอาชีพนี้ได้ แล้วก็มีความรู้ติดตัว ไปตลอดเลยค่ะ ก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับแหวนเพชรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ